ในโลกโซเชียลช่วงนี้ คงไม่มีภาพไหนสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แฟนคลับได้มาก ไปกว่าคู่จิ้นสุดฮอตอย่างบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และเบสคำสิงห์ที่ล่าสุดทั้งคู่ได้โคจรมาร่วมเฟรมกันอีกครั้ง ในแคมเปญการตลาดสุดเก๋ เมื่อเบสคำสิงห์ถูกเชิญมาเป็นพรีเซนเตอร์ยาดมฟินแฮง สินค้าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สิ่งที่ทำให้โซเชียลร้อนระอุยิ่งกว่าไม่ใช่เพียงแค่ภาพถ่ายโปรโมท แต่เป็นแคปชั่นเด็ดสุดคมคายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่โพสต์แนบมากับภาพว่า อยากดม ทั้งวันเลยนะ หมายถึง ดม ยาดม ฟินแฮง เพียงเท่านี้ก็เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากแฟนคลับได้ถล่มทลาย บางรายถึงกับแซวสนั่นว่า นี่มันพรีเซนเตอร์หรือเวดดิ้งกันเลยทีเดียว หลังภาพถูกเผยแพร่ออกไป โลกออนไลน์แทบแตก แฟนคลับหลั่งไหลเข้ามาแสดงความเห็นกันแบบไม่ขาดสาย บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและพลังบวก ตัวอย่างเช่น โอ้ย น่ารักมากเลยค่ะ คู่เพื่อนที่ทำงานเก่ง ขยันกันทั้งคู่ พากันปัง พากันรวย ปังละปังอีก รวยแล้วรวยอีกค่ะ สาธุ เคมีเข้ากันมากค่ะ ขอให้ธุรกิจปังๆรวยๆนะคะ ชอบเด็กสองคนนี้มากค่ะ สู้ชีวิต ขยัน อดทน ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยๆ ทำไมถึงไม่มีภาพหอมยาดมพร้อมกันจากกระปุกเดียวบ้างอะคะ ไม่เพียงแค่คอมเมนต์น่ารักน่ารักเท่านั้น แต่ยังมีการแชร์ภาพต่อเป็นจำนวนมาก หลายคนบอกตรงกันว่า ภาพชุดนี้ ฟินแฮง สมชื่อ ผลิตภัณฑ์ กระแสครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องจิ้นหรือมุมน่ารักของคนดังเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความตั้งใจและความขยันของทั้งสองคน ที่ทำให้แฟนคลับชื่นชมอย่างจริงใจ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จากชายหนุ่มต่างจังหวัดที่พัฒนาตัวเองจนกลายเป็นผู้ใหญ่บ้านคนดังในโลกออนไลน์ สามารถสร้างธุรกิจของตัวเองอย่าง ยาดมฟินแฮง ให้กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เบสคำสิงห์ ลูกสาวนักมวยชื่อดังที่เติบโตในวงการบันเทิงและออนไลน์ เธอไม่ได้พึ่งแค่ชื่อเสียงครอบครัว แต่สร้างตัวเองด้วยความขยัน และการทำงานที่หนักแน่น จนมีแฟนคลับติดตามเหนียวแน่น เมื่อสองเส้นทางมาบรรจบกัน จึงกลายเป็นพลังบวกที่ส่งต่อให้กับสังคม โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เห็นเป็นแบบอย่างว่าความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เพราะความพยายามอย่างแท้จริง แม้ทั้งคู่จะยืนยันเสมอว่าความสัมพันธ์เป็นเพียงคู่เพื่อนร่วมงาน แต่แฟนคลับจำนวนไม่น้อยกลับอินหนัก คอมเมนต์แซวกันสนั่นว่า นี่มันมากกว่าพรีเซนเตอร์แล้วหรือเปล่า บางคนถึงกับใช้คำว่าเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งกันเลยทีเดียว การจิ้นในลักษณะนี้ไม่ได้สร้างผลเสียแต่อย่างใด ตรงกันข้าม กลับทำให้แบรนด์ยาดมฟินแฮงถูกพูดถึงในเชิงบวกมากขึ้น และกลายเป็นกระแสไวรัลที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าเป็น พลังโซเชียลที่เงินก็ซื้อไม่ได้ สิ่งที่น่าจับตามองคือ ยาดมฟินแฮงไม่ได้เป็นเพียงสินค้าธรรมดา แต่เป็นตัวแทนของ ความตั้งใจ ความจริงใจ และความคิดสร้างสรรค์ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องการส่งต่อไปถึงผู้บริโภค การได้เบสคำสิงห์มาเป็นพรีเซนเตอร์จึงไม่ใช่เพียงการเพิ่มสีสัน แต่เป็นการยกระดับภาพลักษณ์ให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น จากโพสต์เพียงไม่กี่ภาพ กลับสร้างพลังมหาศาล ทั้งในเชิงความรู้สึกและการตลาด จนทำให้คู่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และเบสคำสิงห์กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่ว ไม่ว่าจะด้วยมุมจิ้น มุมธุรกิจ หรือมุมแรงบันดาลใจ ทั้งหมดนี้สะท้อนชัดเจนว่า พลังของโลกโซเชียลสามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ธรรมดา ให้กลายเป็นกระแสฟินระดับประเทศได้ในพริบตา งานนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่ยาดมฟินแฮงที่หอม แต่ยังทำให้คนทั้งประเทศหายใจเต็มปอดไปกับความสุข ความสดใส และความอบอุ่นของสองคนนี้ด้วย สุดท้ายนี้ขอบคุณแฟนๆ ทุกท่านที่ติดตามข่าว และขอฝากไว้ว่าการเสพข่าวควรใช้วิจารณญาณ แต่ถ้าเรื่องไหนสร้างรอยยิ้มและกำลังใจได้เหมือนครั้งนี้ ก็คงไม่มีใครอยากพลาดความฟินไปแม้แต่วินาทีเดียว